ช่วงนี้ผมมีเรื่องน่ารำคาญใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ฉันอิ่มแล้ว
อาหารยังมาไม่ครบเลยนะครับตอนกำลังเสร็จแล้วนะครับ
ฉันจะไปนอนที่ห้องอื่น
นี่นายน้อยหลบหน้าเราตลอดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ
นายจะให้ฉันดูหนังผีกับนายงั้นเหรอ
ก็นายน้อยแค่บอกว่าชอบดูหนังผีนี่ครับ หรือว่าตอนนี้นายน้อยกลัวงั้นเหรอครับ พอผีออกมานายนั้นต้องมาเกาะเราแน่ๆ
ใครบอกว่าฉันกลัวกันน่ะ
จะดูหนังผีกันเหรอคะ ฉันอยากดูอยู่พอดีเลย <laughs> ขอดูด้วยคนนะคะ
เออ
นายน้อยอยากบอกรักใครเหรอคะ
บอกรักที่ไหนกันเล่าก็แค่บอกว่าไม่ได้เกลียดเขาเฉยๆอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะ ไม่เห็นยากเลยค่ะ แค่บอกไปตรงๆก็สิ้นเรื่อง
ไม่ได้หรอกมันดูโง่อะ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาของขวัญให้ดีไหมคะ
อันนี้ก็น่าสนใจนะ ว่าแต่จะเอาอะไรเป็นของขวัญดีล่ะเนี่ย
แล้วเขาชอบอะไรล่ะคะ
หมอนั่นชอบ เอ่อ อืม สมองโล่งสุดๆ ช่างเถอะเกลี่ยเขาต่อไปก็ได้ อ๋อ
นายน้อยครับ ผมเตรียมมื้อเที่ยงให้เสร็จแล้วนะครับ
ฉันรู้แล้ว และก็ห้ามลูบหัวฉันอีกนะ เฮ้ย <laughs> วันนี้ผมมีภารกิจอยู่อย่างหนึ่ง สะกดรอยตามเขาเพื่อดูว่าเขาชอบอะไร ผมเอาเหมือนกับผู้ชายคนเมื่อกี้แก้วหนึ่งครับ <laughs> ผมซื้อของที่เขาถูกใจกลับไปให้หมดเลย ต้องมีสักอย่างที่เขาชอบแน่ๆ เอาของที่เขาเคยดูทั้งหมดเลยครับ เอาหมดเลยครับ ผมเอาเหมือนเขาครับ เอ้ย เหนื่อยจังเลยแฮะ แค่นี้ก็คงพอละมั้ง อ๋อ หิวน้ำจัง แต่เราใช้เงินไปหมดแล้ว เอ๊ะ ยังมีกระป๋องอยู่อีกนี่นะ เหมือนกันเลย นี่เขากดน้ำแล้วลืมหยิบไปงั้นเหรอ <laughs> โง่จริงๆเลย ฉันดื่มเองก็ได้ เปรี้ยว ของที่หมอนั่นดูเราก็ซื้อมาหมดแล้ว ไหนมาดูหน่อยซิว่าหมอนั่นซื้ออะไรมาบ้าง ครีมทาผิว เนคไท กางเกงใน มีแต่ของน่าเบื่อน่าเบื่อทั้งนั้นเลย อาจจะ ตัวนี้ไม่มีป้ายราคาเหรอ เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่จังแฮะ ชิ ตัวจะสูงไปไหนอะ
นายน้อยครับ ผมเตรียมอาหารค่ำให้เสร็จแล้วนะครับ <coughs>
ฉันคือนกตัวใหญ่ <laughs> ฉันคือนกตัวใหญ่
ผมไปรอที่ห้องอาหารนะครับ
<laughs> น่าอายที่สุดเลย
ถือโอกาสทำความสะอาดตอนที่นายน้อยไปทานข้าว เสื้อผ้าที่หล่นเต็มพื้นนี่มัน ทำไมมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะเนี่ย?